หมู่บ้านแถวนี้จะมีแต่ร้านอ่าอาหารอร่อยเนาะ แล้วก็มีแต่ร้านดังๆนะคะพี่น้อง คนมาหลายหลายขนาดมื้อวันจันทร์ ร้านดังอยู่ที่แม่กำปองนะคะ พี่น้องค่ะเพิ่นจะยืนถ่ายรูปกันเนาะ เดี๋ยวน้อง Tavanh กับอ้ายคำจุนกะสิไปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราเคยได้มาเที่ยวนะคะ พี่น้อง ร้านนี้ก็เป็นร้านที่แบบดังมากๆเลยนะคะ ในโซเชียลเนาะ ร้านลุงพุทธป้าเป่งนะคะ ทุกคน พี่น้องบุงเนี่ยน้อง Tavanh ไต่ สะพานแขวนมาได้จังได๋สั่นทดๆ ตอนนี้ค่ะยังสั่นอยู่บ่เซาโอ้ย้านเด้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ปลอดภัยดีเนาะแต่ว่าน้อง Tavanh เป็นคนที่แบบย้านความสูง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้า คลิปนี้เนาะน้อง Tavanh ก็จะพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศน้ำตกแม่กำปองนะคะ พี่น้อง น้ำตกอ่าเพิ่นเห็นเพิ่นบอกว่ามีทั้งเบิดมีเจ็ดชั้นด้วยกันเนาะเฮามาฮอดแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าได้ยินเสียงน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าน้ำตกว่าสิสวยส่ำใดเดี๋ยวเฮาก็จะพาทุกๆคนขึ้นไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเนาะบ่ฮู้ว่าสิเดินขึ้นไปได้จักชั้นนั่นเอง เพราะว่าเพิ่นมีทางให้เดินขึ้นไปเนาะ ไปไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลย เนาะพี่น้องจะเป็นบรรยากาศน้ำตกแม่กำปองนะคะ สวยมากๆเลย อ้ายคำจุนเพิ่นถ่ายรูปอยู่เนาะ สวยมาก งาม เห็นเพิ่นบอกว่าน้ำตกแม่กำปองมีทั้งเบิดเจ็ดชั้นนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชม ถึงชั้นที่เจ็ดกันเลยปะ ไปกันเลยเนาะเราก็จะเดินขึ้นทางนี่เนาะจ้าเพิ่นมีทางให้ขึ้นพร้อม นอกจากทุกคนก็จะเป็นทางที่เราสิเดินขึ้นเนาะ ก็ต้องระมัดระวังย่านเมินนำเนาะทุกคนเนาะ โอ้เราจะเดินขึ้นไปพู้น โอ้คือทางที่เราเดินขึ้นมา ทุกคนนี่จะเป็นน้ำตก ชั้นกะที่สอง ป๊าดงาม สวยมาก บอกได้คำเดียวคือแบบสวยมากๆ ที่น้อง Tavanh ขึ้นมานี่จะเป็นชั้นที่สามนะคะทุกคน ถึงแล้วน้ำตกชั้นที่สามคือสิบ่ฮอดชั้นที่เจ็ดดอกพี่น้อง สวยมาก เพิ่นน่ะน้ำตกลงมาจากภูเขาพู้นเนาะ ว้าว แล้วเพิ่นก็จะไหลลงไปสู่พุ่นเลยเนาะ
ตกมานี่เนาะพี่น้องแต่ว่าเขาสิมาฮอดกันกันบ่ายสามพอแล้วสูงเกินไปล่ะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะ อ่าพอเพิ่นลงมาจากน้ำตกกันแล้วเพิ่นก็จะมาถ่ายรูปกันอยู่นี่อีกเนาะจ้ะทุกคน ซึ่งว่าเราต้องเดินจากนี่ไปหา ชุมชนแม่กำปอง ประมาณจักกิโลก็ เราเดินลงไปประมาณจักกิโล ประมาณสองกิโลนะคะ พี่น้องเพื่อจะเดินไปฮอดชุมชนแม่กำปองเนาะ ไปเดี๋ยวน้อง Tavanh ก็จะเก็บภาพบรรยากาศเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ เนาะทุกคนก็จะเป็นทางที่เราเดินลงมาจากน้ำตกเนาะเพื่อจะลงไป อ่าหมู่บ้านแม่กำปองเนาะ นี่ทางก็จะแบบว่าทางเพิ่นดีเดะ เพราะว่าเวลาขับรถก็ต้องระมัดระวังเนาะทางโค้งพี่น้อง เราสิเดินลงไปสองกิโลเนาะเราเดินขึ้นมาก็ ประมาณสองกิโลเนาะ อืม ที่เราย่างนี่จะเป็น ภูเขาแล้วก็ ธรรมชาติ ต้นไม้เยอะมาก แนะนำเลยเด้อถ้าทุกคนได้มาเที่ยวเชียงใหม่เนาะแนะนำมาอยู่ที่ หรือว่าหมู่บ้านแม่กำปอง ถนนเราจะลงไปก็ยังอีกยาวไกลเนาะ ซึ่งว่ารายละเอียดการเดินทางก็ไปรับชมคลิปอยู่ทอยู่ช่องอ้ายคำจุนเด้อทุกคน เดินกันต่อไปยาวๆเนาะทุกคน แต่ว่ารถเพิ่นก็มีเนาะ มีมารับส่งฮอดอ่าน้ำตกแล้วก็ รับลงไปก็มีเนาะ แต่ว่าเราอยากเดินชมบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวจะหัน อืม วิวภูเขา น้องตะวันสิให้เบิ่งวิวภูเขาด้านหลังเนาะ สวยมาก บอกได้คำเดียวเนาะบ่มีคำสิบรรยายเลย มีแต่คำว่าสวยงามมากๆเลยเนาะ เดินต่อกันอีกเลย ตอนนี้เนาะทุกคนเราก็เดินลงมาฮอดชุมชนหมู่บ้านแม่กำปองแล้วค่ะ เพิ่นก็จะมีอ่ะ อ่าแถวนี้ก็แม่นบ่ได้ เพิ่นก็จะมีเป็นที่พักเนาะ เป็นที่พักบ้านเดี่ยวบ้านสองชั้นนะคะ พี่น้อง แล้วก็มีโซนขายอาหารเนาะ มีแต่ร้านแบบว่าแซ่บๆดังๆทั้งนั้นเลยที่น้องตะวันได้ดูใน รีวิวเนาะ เหมาะสมกับการมาพักผ่อนเด้อทุกคนเด้อ ถ้าพี่น้องอยากจะมาอ่ารับลมชมวิวแบบว่าธรรมชาติเนาะ หรือว่าหมอก มานอนพักแบบ สถานที่แห่งนี้คือแบบสุดๆเลยแหละคัก งามน้องตะวันมาจนแบบบ่อยากกลับเลยเนาะ คักอีหลี รู้สึกแบบว่ามีความสุขเนาะพี่น้องเนาะได้มาสถานที่ที่เรามักหั้นนะ เป็นอ่าอากาศบริสุทธิ์เนาะ น้องตะวันสิถ่ายตอนลงมาเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรถที่เพิ่นขึ้นมา อืมมีทั้งรถขึ้นรถลงเนาะเราต้องระวังเนาะทุกคน เบิ่งวิวภูเขา บ้านพักก็ เพิ่นมีเบอร์ติดต่อเนาะหรือว่ามีเบอร์ให้โทรสอบถามจองได้เนาะทุกคนเนาะ สวยมาก เพิ่นก็จะมีเบอร์เนาะหมู่บ้านหรือว่าบ้านพัก คุ้มเคียงดอย ว่างเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าเห็นว่างหลายอยู่เดะ โอ้สวยมาก อ่า มันเป็นแบบว่าบรรยากาศแบบ รอบๆนี่เป็นภูเขาทั้งเบิดเลยเนาะ แล้วเพิ่นก็จะมามีเป็นอ่าชุมชนหมู่บ้านอยู่นี่เนาะพี่น้อง บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านซื่นซีวา <laughs> อ้ายคำจุนเพิ่นเห็นอันเนาะที่เพิ่นอ่าล่องน้ำลงมาจากบนยอดเขาเนาะพี่น้องเนาะทักทาย เอฟ ซี น้องละบ่
สบายดีพี่น้องสบายดี
โดยสบายดีเนาะเดี๋ยวสิถามอ้ายคำจุนเนาะเพิ่นได้มาอยู่นี่เพิ่นอ่ารู้สึกแนวใดเป็นจั่งใดได้มาเที่ยวหมู่บ้านแม่กำปอง
อยากมาอยู่เลย
อยากมาอยู่ <laughs> บ่ได้เดะ
<laughs> อยากมาใช้ชีวิตอยู่นี่เลย
แม่นเนาะมันเป็นตาอยู่อีหลีเดะพี่น้อง มันเป็นแบบว่าสถานที่แบบเงียบสงบเนาะ
แต่ว่าเราสิเฮ็ดนาในไสล่ะ
บ่มีแหล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาเราว่าเนาะแต่ว่า
<laughs> ขายอย่างเดียวบ่
แม่นค้าขาย
โอ๊ย ร้านกาแฟอะไรงี้
อืมร้านกาแฟเนาะงามงามพี่น้องเป็นร้านอ่าร้านอิงดาวเนาะอยู่ด้านบนสุดนู้นที่เราได้ขึ้นไปวังกี้เนาะเราก็เดินลงมาจากจากพุ่นลงมาฮอดนี่หนทางก็ยังอีกยาวไกลอยู่นะพี่น้อง ที่เราสิลงไปไปไปกันเลย เดินตามไปเรื่อยๆฝนอยู่นี่ก็แบบว่าตกปรอยๆเนาะบ่ได้ตกแรงแบบตกๆหยุดๆหั้นนะอากาศมันก็เลยดีแนมไปด้านหลังพี่น้องงามงามเนาะถ้าอ่า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะมาเที่ยวหรือว่าอยากจองที่พักเนาะน้อง Tavanh ก็สิถ่ายอ่าให้เบิ่งเนาะเผื่ออยากมาติดต่อหรือว่าอยากมาโทรสอบถามเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้องพี่น้องบรรยากาศหาก็เห็นแดดออกเนาะตั้งแต่เช้ามาหาก็เด่นเห็นแดดออกเด้อทุกคนบรรยากาศดีขนาดเลยอ้าย
รถเลี้ยวรถเลี้ยว
หมู่บ้านแถวนี้จะมีแต่ร้านอ่าอาหารอร่อยเนาะแล้วก็มีแต่ร้านดังๆนะคะพี่น้องคนมาหลายหลายขนาดมื้อวันจันทร์ มีทั้งร้านของผักของกินเนาะสวยๆงามๆเลยจ้า เนาะร้านที่เพิ่นอ่ายืนถ่ายรูปกันหลายๆจะเป็นร้านดังมากๆของเชียงใหม่อ่าละเป็นร้านดังอยู่ที่แม่กำปองนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นจะยืนถ่ายรูปกันเนาะ เดี๋ยวน้องตะวันกับอ้ายคำจุนก็สิไปถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราเคยได้มาเที่ยวนะคะพี่น้อง ร้านนี้ก็จะเป็น ครัว อ่าร้านข้าวซอยกอยใจแม่กำปองนะคะทุกคน ลูกค้าเพิ่นเต็มหลายๆเนาะ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่แบบดังมากๆเลยนะคะในโซเชียลเนาะ ร้านลุงพุฒป้าเป่งนะคะทุกคน
จะถ่ายใหม่มา จนจนจน
คนตอนนี้น้องตะวันก็ได้ลงมา คาเฟ่เนาะเพิ่นว่ามีสะพาน สะพานแขวนนะคะทุกคน เราต้องมาอ่า กินกาแฟเนาะ เรามาซื้อกาแฟแล้วก็เราสามารถได้อ่า ไปเดินบนสะพาน แขวนได้เนาะ เดี๋ยวบรรยากาศว่าสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวน้องตะวันจะพาไปเบิ่งไปชมเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้เราก็ได้สั่งของเนาะเป็นชาไทยสองแล้วก็โกโก้หนึ่งนะคะทุกคนเราก็นั่งกินแล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราสิเตรียมขึ้น สะพานแขวนกันนะคะทุกคน เนาะสะพานแขวน
แม่กำปอง ว่าง แบบไทย
พี่น้องบุงเนี่ยน้องตะวันไต่ สะพานแขวนมาได้จังได๋สั่นทดๆ ตอนนี้ค่ะยังสั่นอยู่บ่เซาโอ้ย้านเด้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ปลอดภัยดีเนาะแต่ว่าน้องตะวันเป็นคนที่แบบย้านความสูง เบิ่งพี่น้อง สุดๆเลย เบิ่งเนี่ยทุกคนบรรยากาศ อยู่ที่สะพานแขวน น้องตะวันยังสั่นบ่หายอยู่เนาะ ย้านย้านย้านความสูงจนบ่กล้าถ่ายให้ชมซ้ำตรงอ่าสะพานเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย้านแรง เอาละเนาะจ้ะทุกคนน้องตะวันก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศเนาะอยู่ที่ชุมชนหมู่บ้านแม่กำปองนะคะให้พี่ ให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนได้รับชม เนาะ ได้เก็บภาพสวยๆงามๆเนาะได้มาเที่ยวแล้วก็ รู้สึกแบบว่าอิ่มใจแล้วก็ดีใจได้หลายเนาะทั้งได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มาพักผ่อนนะคะพี่น้อง แต่สำหรับคลิปนี้น้องตะวันก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจั่งใดก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคน บ๊ายบาย